สวัสดีค่ะ พบกับ ช่อง Toyou Ribbon นะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำดอกกุหลาบตูมกันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองติดตามชมกันได้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะใช้ริบบิ้นเบอร์2นะคะทำดอกกุหลาบตูมกัน ใช้ความยาวประมาณ60เซนนะคะ ใช้จำนวน4เส้น เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยนะคะ เราจะทำการตั้งฐาน4นะคะ เส้นที่1เส้นที่2ทับเส้นคล้องเส้นที่1นะคะ เส้นที่3คล้องเส้นที่2เส้นที่4คล้องเส้นที่1นะคะ ฐาน4นะคะ จากนั้นทำไปเป็นฐาน8ค่ะ จับเส้นนี้นะคะ จับเส้นนี้ขึ้น พาดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ จับเส้นนี้ พาดทับมาเส้นแรกนะคะ แล้วก็ นำเส้นนี้ทับลง เส้นสุดท้ายนะคะเก็บริบบิ้นค่ะ แบบนี้นะ พอเราได้ฐาน8นะคะ เราจะมาขึ้นรูปเป็นรูปส้มนะคะ จับเส้นที่1ค่ะ เส้นนี้เส้นที่1นะคะ เส้นที่2ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3อย่างนี้นะคะ จากนั้นนำเส้นล่างนี้ลง เส้นถัดไปขึ้น เส้นล่างลง เส้นถัดไปนำขึ้น เส้นล่างลง เส้นถัดไปขึ้น เส้นล่างลง เส้นถัดไปขึ้น แบบนี้นะคะ จากนั้น เราจะนำเส้นล่าง เส้นนี้ เส้นนี้เอาลงนะคะ เส้นนี้ เอามาโผล่ตรงช่องนี้นะคะ สอดเข้าไปเลยค่ะ เหลือ2เส้นนะคะ เหลือ2เส้นก็จะสอดถัดมาจากรูนี้นะคะ สอดถัดมาออกรูนี้เลย เส้นสุดท้ายเราก็จะเอาออกรูนี้นะคะ ถัดจากเส้นนี้เราจะเอาออกรูนี้นะ สอดออกมาเลยค่ะ แบบนี้ ถ้าใครขึ้นลูกส้มเป็นแล้วนะคะ ก็จะง่ายหน่อยเนาะ จากนั้นดึงค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึงไม่ต้องดึงแรงนะคะ ค่อยๆดึงไม่ต้องดึงแรง จากนั้นพลิกกลับมาค่ะ พลิกกลับมานะคะ จากนั้นเราจะเก็บริบบิ้นนะคะ เราจะเก็บริบบิ้นด้านนี้นะคะ นับไป 1 2 3 จับเส้นนี้นะคะ แล้วพาด เส้นต่อไปค่ะ นับ 1 2 3 พาด นี้นะคะ เส้นต่อไปจับเส้นนี้ 1 2 3 พาด นี้นะคะ มือประคองไว้นะคะ จับเส้นนี้ 1 2 3 แล้วก็พาดมาค่ะ เส้นถัดไป 1 1 2 3 พาด จากนั้นเหลือ3เส้นนะคะ เราจะสอดเข้ารูนี้นะคะ สอดเข้ารูนี้ ออกมาแบบนี้นะคะ ต่อไปเส้นนี้ สอดออกรูนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ เส้นสุดท้ายจะออกฝั่งนี้ สอดเข้าไปค่ะ โอเค แล้วจากนั้นก็ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึง แล้วเราก็พลิกกลับมานะคะ พลิกกลับมาให้ได้ลักษณะนี้นะคะ อันนี้เรา ถ้าปกติเราก็จะได้ลูกส้มแล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะมาทำดอกกุหลาบตูมกันนะคะ จากนั้น อันนี้เก็บริบบิ้นไว้แบบนี้ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ เราจับเส้นนี้ขึ้นมา จับเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่า จับเส้นนี้ขึ้นมานะคะ จับโค้งมาแบบนี้ค่ะ จับริบบิ้น หักโค้งมาแบบนี้นะคะ เอามาสอดใส่ตรงรูข้างหน้า ตรงเส้นข้างหน้าตรงนี้นะคะ ช่องข้างหน้าตรงนี้นะคะ จับมาสอดตรงช่องข้างหน้า แล้วก็ดึงค่ะ นะคะ จะได้ลักษณะนี้นะ เส้นถัดไปค่ะ จับปลายนะคะ หักมาแบบนี้ค่ะ หักให้ได้แบบนี้นะคะ จากนั้นสอดมาตรงช่องถัดไปค่ะ เราจะ สอดมาตรงช่องนี้นะคะ ช่องถัดไปเลยแล้วก็จับหักริบบิ้นมาอย่างนี้ค่ะ สอดตรงช่องนี้ แบบนี้นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ให้ได้เรียงตัวกันนะคะให้ได้เรียงกันแบบนี้นะคะ เส้นถัดไปค่ะ เส้นถัดไป จับ แล้วก็หัก จับแล้วก็หักริบบิ้นมาอย่างนี้นะคะ เราจะมาออกตรงช่องรูช่องข้างหน้าตรงนี้นะคะช่องนี้นะ เราก็สอดค่ะ แบบนี้นะคะ ค่อยๆหัก ค่อยๆม้วนตัวให้เรียงกันนะคะ แบบนี้นะ จากนั้นนะคะเส้นถัดไป ก็จะจับหักเหมือนกันค่ะแบบนี้ สอดออกรูนี้นะคะก็จับเรียงแบบนี้ค่ะ จับเรียงแบบนี้ แล้วก็สอดมา ออกช่องข้างหน้าอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึง จากนั้นเส้นถัดไปค่ะ จับหักค่ะ จับริบบิ้นโค้งมาแบบนี้นะคะ แล้วก็มาออกข้างหน้าเส้นตรงนี้ นะคะออกช่องนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะ เริ่มเรียงตัวกันแล้วนะคะ เริ่มเรียงเส้นกันแล้วนะคะเส้นถัดไปค่ะ จับริบบิ้นหัก โค้งแบบนี้นะคะ ในช่องถัดไปค่ะก็คือช่องตรงนี้ ตัดริบบิ้นให้ปลายแหลมนะคะจะได้สอดออกมาได้ง่ายๆเนาะ เส้นถัดไปค่ะ จับ หักริบบิ้นแบบนี้นะคะ สอดเรียงตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ จับ โค้งอย่างนี้นะคะ สอดในช่อง ออกทางด้านหน้าของเส้นค่ะเหมือนเดิม อาจจะหาช่องเสียบยากนิดนึง นี่นะคะ ค่อยๆดึงค่ะให้มันเรียงตัวกันด้วยนะคะ ให้ริบบิ้นเรียงกันด้วย ค่อยๆดึง แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึงไปทีละเส้นทีละเส้นนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ได้แล้วนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้เลย จากนั้นหันกลับมานะคะ จะมาเก็บริบบิ้นกันนะคะ ในตอนท้าย เราจะเก็บริบบิ้นโดยการ สอดริบบิ้นไปตามแนวของริบบิ้นเลยนะคะ หรือถ้าง่ายๆก็คือจับเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ จับเส้นนี้ นับไป1 2 3ริบบิ้น จะสอดออกทางแนวริบบิ้นเลยนะคะ แบบนี้นะ แบบนี้นะคะ1 2 3แล้วก็จะสอดออกมาทางนี้ ตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ ถ้าสอดผิดช่องก็จะไม่มันก็จะไม่ออกนะคะ มันก็จะไม่สวยเนาะ สอดตามแนวเลยค่ะ นี่นะคะ สอดตามแนวมาเลย โอเคค่ะ ด้านก้นเราเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะได้แล้วนะคะ ดอกกุหลาบตูมนะคะ จากนั้นตัดออกค่ะ ตัดส่วนที่เกินออกได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ดอกกุหลาบตูมนะคะ ตอนนี้เราจะได้ดอกกุหลาบตูมแล้ว เดี๋ยวเรามาใส่กลีบกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่กลีบเลี้ยงกุหลาบกันนะคะ อันนี้จะเป็นกลีบเลี้ยงที่เราทำไว้แล้วนะคะ ก็ทำการดัด กลีบเลี้ยงกุหลาบนะคะ นั้นก็ติดกาวสองหน้าแบบบางนะคะ หรือใครจะใช้เป็น ปืนยิงกาวได้เลยนะคะ ใช้ปืนยิงกาวได้เลย ติดลงไปเลยค่ะ เลยนะคะ โอเคค่ะ ได้แล้วนะคะ ตัวนี้คือกุหลาบตูมนะคะ ตัวนี้เราสามารถนำไปใส่ไม้ธนบัตร ไม้เสียบผ้าป่าได้นะคะ ยังไงเพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ และฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ